สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGunClub นะครับช่องที่ให้สาระดีๆเกี่ยวกับรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขา 3 แยกปักธงชัยเนาะก็จะพามาพบกับลูกค้าที่ตัดสินใจเลือกใช้ FRR 210 แรงม้า ตอนนี้ 210 แรงม้าที่เราจะส่งมอบวันนี้นะครับเป็นยูโร 3 ต้องบอกว่าเป็น rare item แล้วนะครับสำหรับรถยูโร 3 เนี่ยเริ่มหมดสต็อกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นยูโร 5 แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันครับ สวัสดีครับ อ่า ก็ตอนนี้เราอยู่กับลูกค้าที่จะมารับรถวันนี้ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรถกัน แต่ว่าก่อนอื่นต้องอาแนะนำลูกค้าก่อน เดี๋ยวขออนุญาตคุณลูกค้าแนะนำตัวเองสักหน่อยครับว่าชื่ออะไร มาจากไหน แล้วก็ทำธุรกิจอะไรนะครับ
เอ่อผมชื่อภานุพงษ์มุ่งช่วยกลางครับ เป็นเกษตรกรเลี้ยงฟาร์มวัวนมครับ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อำเภอปักธงชัยครับ
อีกท่านหนึ่งครับ คุณพี่อะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจินตนา มุ่งช่วยกลางค่ะ เกษตรกรวัวนมเช่นกันค่ะ
พี่จินตนานะครับก็อ่าเป็นเรียกว่าเป็นคู่ชีวิตนะครับ ร่วมทำฟาร์มด้วยกัน
ครับผม
เป็นฟาร์มวัวใช่ไหมครับวัวอะไรครับวัวเนื้อหรือวัวนมฮะ
ใช่ครับ วัวนมครับผม
วัวนมกี่ตัวครับ ตอนนี้ที่ฟาร์ม
เอ่อเกือบร้อยแล้วครับ
เกือบร้อยแล้วนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นฟาร์ม size sizing ก็ก็ใหญ่เหมือนกันบริหารจัดการยากไหมครับ
ก็พอสมควรอยู่ครับ เพราะว่าอาหารการกินมันแพงครับ
ครับ อ๋อ ทีนี้เอ่อสำหรับรถรถบรรทุกอะครับ ก่อนหน้านี้เราใช้อะไรอยู่ครับ
ก็จ้างรับจ้างเขาครับ
อ๋อ คือจ้างเขามาวิ่งวิ่งอะไรครับ
ใช่ครับ วิ่งกากแป้งวิ่งเปลือกมันนี่แหละครับ ให้ลงที่ฟาร์ม
กากอ๋อ เอามาลงที่ฟาร์ม กากแป้งกับเอ่อ
ใช่ เปลือกล้างครับ
เปลือกล้าง
ใช่ครับ
อันนี้เอามาทำอะไรครับ
เอามาให้วัวกินครับ
ก็คือจ้างเขาวิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
ทีนี้แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นคันแรก
ใช่ครับผม
อ๋อ อันนี้คือคันแรกของของของที่บ้านเลย
ใช่ครับ
ตอนที่เรากำลังจะตัดสินใจซื้ออะมีการหาข้อมูลไหมฮะ
มีครับดู
ดูจากไหนครับ
ดูจากเพจดูจาก
เพจด้วย
ครับ
มีถามเพื่อนๆด้วยไหมครับ
ก็มีถามอยู่ครับว่า
อ๋อ
Isuzu ดียังไงใช้งานเป็นยังไง
แล้วมีเปรียบเทียบกันไหมครับ ระหว่าง Isuzu กับยี่ห้ออื่น
ก็ไม่ได้เปรียบเทียบครับ คือใจมาทางอีซูซุอยู่แล้วครับ
โหขอบคุณมากครับ <laughs> แล้วทำไมต้องเป็น FRR ตัว 210
มัน
คันนี้
เครื่องมันได้ครับ
เครื่องมันได้
ใช่ครับ แล้ว
คือจากที่สอบถามมาแล้วด้วยไหมฮะ
ครับ
อ่า
เฟืองท้ายก็ใหญ่ด้วยครับ
เอาคันนี้ไปใช้งานอะไรครับ
เอาไปวิ่งอาหารให้วัวภายในฟาร์มเนี่ยครับ
อ๋อขับเอง
เป็นฟาร์มตัวเองใช่ครับ
ขับเองด้วย
ใช่ครับ
มีใบขับขี่แล้ว
มีแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อม
แล้วก็ไอเดียการแต่งรถคือ ต้องบอกว่าเป็นคันแรกส่วนมากคันแรกเนี่ย หลาย ๆ คนก็จะใช้เป็นแบบรถที่เป็นสี standard
ใช่ครับ
คือสีขาวจากโรงงาน
ครับ
ไอเดียยังไงครับสำหรับคันนี้
ก็เหมือนมอไซค์แหละครับ ไม่แต่ง อือ เออ
ไม่มีแรงไม่มีแรงขี่
ใช่ครับอืม
รถเดิมๆขอเดินดีกว่า
ใช่ครับ ตามภาษาวัยรุ่นนะครับ ครับผม
อ๋อ คือที่บ้านนี้ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอไซค์
ครับ
ผ่านการตกแต่งมาหมดแล้ว
ใช่ครับ เอาทุกอย่าง
วิศวกรทำมาไม่ดี
เอาทุกอย่างครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเราพาลูกค้าชมรถกันก่อนนะครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous. But I don't want that cheap fame, no, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than
สุดท้ายครับฝากเชิญชวนให้ลูกค้าที่กำลังมองหารถบรรทุกนะ
any crypto hits.
ครับ
ครับอยู่ในสายธุรกิจของเรา หรือใกล้เคียงนะครับ ที่จะต้องเกี่ยวกับอ่าปศุสัตว์ก็ดี หรือการขนส่งก็ดี การรับจ้างก็ดี
ครับ
แนะนำเชิญชวนให้หน่อยครับ
คิดจะใช้รถใช้อีซูซุครับ รับประกันดีแน่นอนครับผม
ถ้า ถ้านึกถึงอีซูซูต้องนึกถึง
อีซูซุคิงยนต์ครับ
ขอบคุณมากครับ โอ้โหประทับใจมากครับ ขอบคุณครับ
Turning you up to getting down, down, down. What? Sorry, just quickly. What if it's
วันนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามครับ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub ด้วยนะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ